สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับ Saisawan Khayanying ชุดพิเศษข้าพระบาท เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยค่ะ หลาย ๆ ตอนที่ผ่านมาข้าพระบาทที่มาสะท้อนเรื่องราวนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด เคยถวายงาน รับใช้ใกล้เบื้องพระยุคลบาท ตลอดจนผู้ที่น้อมนำเอาพระราชดำริ พระราชปณิธาน พระบรมราโชวาทในด้านต่างๆ ของพระองค์ท่านไปสานต่อไปขยายผลหรือแม้แต่กระทั่งเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง แล้วก็นำไปสู่สิ่งที่ดีตามคำพ่อสอนนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของระดับโรงเรียน เพราะดิฉันเชื่อว่าโรงเรียนทั่วทั้งประเทศจะมีส่วนสำคัญ ในการน้อมนำเอาสิ่งที่พระองค์ท่านทรงสร้างทรงสอนและทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างไว้ ถ่ายทอดปลูกฝังไปยังเด็กนักเรียน เพื่อให้เขาได้ซึมซับเอาสิ่งที่ดีงาม จากคำพ่อสอนหรือสิ่งที่พ่อสร้างสานต่อต่อไปนะคะ วันนี้เราเชิญตัวแทนโรงเรียนในกรุงเทพมหานครมาโรงเรียนหนึ่งค่ะ ซึ่งก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำกิจกรรม มีเด็กนักเรียนที่เป็นนักเรียนจิตอาสามากมายนะคะ รวมไปถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้น ทั้งก่อนและหลังการเสด็จสวรรคตของรัชกาลที่ 9 ด้วยนะคะ เรามาฟังการถ่ายทอดเรื่องราวนี้กัน จากตัวแทนของโรงเรียนมัธยมวัดดาวคนอง ซึ่งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 1 หรือว่าสพม.1 กรุงเทพมหานครนะคะ ขอแนะนำผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้ค่ะ ท่านแรกท่านเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดดาวคนองนะคะ ครูอุไรปิ่นทองค่ะ ท่านที่ 2 เป็นหัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโรงเรียนมัธยมวัดดาวคนองนะคะ ครูจินตนาเพิ่มทรัพย์ทวีผลค่ะ ไปดูตัวแทนเด็กๆกันบ้างนะคะ ซึ่งก็มีตัวแทนน้องๆมาหลายคนทีเดียวค่ะ มาร่วมรายการวันนี้เริ่มจากน้องวราพรทองเดือนหรือว่าน้องเอิญนะคะ นักเรียนชั้นม.4 มัธยมวัดดาวคนองค่ะ และนางสาวธัญพรสทนสวภาคหรือว่าน้องบี ตัวแทนม.4 เช่นเดียวกันนะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นางสาวกัญญารัตน์มองมูล หรือว่าน้องโบ เป็นตัวแทนม.5 นะคะ นางสาวณัชยาไตรตรึงโกศลหรือว่าน้องสาว วันนี้ก็เป็นตัวแทนของเด็กนักเรียนชั้นม.4 นะคะ แล้วก็น้องนนทกรหมอยาดีหรือว่าน้องเคค่ะ อยู่ใกล้ดิฉันนะคะ เป็นตัวแทนมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมัธยมวัดดาวคนองค่ะ ต้องขอบพระคุณคุณครูอุไรมากๆนะคะ แล้วก็คุณครูจินตนาด้วยนะคะ ที่วันนี้นำเด็กๆมาสำหรับมาถ่ายทอดเรื่องราว ต้องเรียนถามให้ท่านผู้ชมรู้จักโรงเรียนมัธยมวัดดาวคนองโดยทั่วไปก่อนนะคะ ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ตั้งอยู่ ตรงถนนเจริญนครนะคะ
ค่ะ
เจริญนคร 65 ค่ะ
ค่ะ
ฝั่งธนนะคะ
อยู่ฝั่งธนเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นโรงเรียนใหญ่ขนาดไหนคะ
เป็นโรงเรียนขนาดกลางมีจำนวนนักเรียน 535 คน
ค่ะ
ค่ะ
ณ ปีการศึกษานี้มี 535 คน
ค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงมากกว่ากันคะครูอุไร
ผู้หญิงมากกว่าค่ะ
ผู้หญิงมากกว่า
ค่ะ
ผู้หญิงมากกว่านี่ดูแลง่ายหรือดูแลยากกว่าคะ <laughs> มีเด็กผู้หญิงเยอะ
ง่ายค่ะ เด็กของเราถึงจะเรียนไม่เก่งแต่เด็กน่ารักนะคะว่าง่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แหมรีบออกตัวว่าเรียนไม่เก่งเลย จริงๆแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ จริงๆแต่ละโรงเรียนก็จะมีความโดดเด่นแตกต่างกันไป ถ้าถามว่าโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองนี่โดดเด่นในด้านไหนครูอุไรอยากจะบอกยังไงคะ
คือโดดเด่นในเรื่องของกิจกรรมค่ะก็มีเด็กนักเรียนที่มีจิตอาสา เวลาคุณครูพาทำกิจกรรมเกี่ยวกับจิตอาสาก็จะมีเด็กมาสมัครโดย เขาจะมาสมัครของเขาเองด้วยความสมัครใจอะค่ะ
มีคะแนนบังคับไหมคะ
ก็มีส่วนบ้างแต่ส่วนใหญ่แกจะมาด้วยจิตอาสาที่อยากจะไปทำกิจกรรมนี้กับเราจริง
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นเด็กที่เป็นจิตอาสาโดยธรรมชาติเนี่ยเยอะมาก
ๆค่ะ
ในโรงเรียน
ค่ะ
ค่ะ ที่ต้องมาต้องเช็คชื่อต้องทำตามคะแนนก็ส่วนหนึ่งตามประสาเด็กนะคะ
ส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะ นี่คือสิ่งที่เป็นความโดดเด่น กิจกรรมจิตอาสาหรือว่าสิ่งที่ปลูกฝังในโรงเรียนมีส่วนไหนไหมคะที่เราน้อมนำเอาสิ่งที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงสอนมาใช้
ในเรื่องของ คือสอนวิชาสังคมด้วยเด็กก็จะได้รับการถ่ายทอดได้เรียนรู้พระราชประวัติ เกี่ยวกับการทรงงานเกี่ยวกับพระบรมราโชวาทหลักการทรงงานต่างๆแล้วเราก็ให้เด็กได้เรียนรู้ได้ซึมซับนี้จากการเรียนการสอนด้วย
คือสิ่งเหล่านี้อยู่ในหลักสูตร
ใช่ค่ะ ในวิชาสังคมศึกษา
วิชาสังคมศึกษาได้เรียน
เป็นหลักเลยค่ะ
ค่ะของทุกระดับชั้นไหมคะ
ค่ะ ของทุกระดับชั้นค่ะเพราะจะแทรกอยู่ในตั้งแต่ระดับม.1
ค่ะ
ถึงม.6 ค่ะ
ค่ะโรงเรียนเราก็คือมีม.1 ถึงม.6
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีเนื้อหาแบบนี้สอดแทรกอยู่ใน
แทรกค่ะ
วิชาการเรียนการสอน
ใช่ค่ะ
ไปถามครูจินตนาบ้างหัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนี่คืออะไรคะ ทำยังไงบ้างคะ
ค่ะกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน ได้แสดงออกความสามารถต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมทางด้านแนะแนว
ค่ะ
แล้วก็ รด.
อันนี้คือเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากหลักสูตรการเรียนการสอน
ค่ะ
คือไม่ใช่วิชาหลัก
ไม่ใช่วิชาหลัก
ไม่ใช่วิชาเลือกไม่ใช่อะไรเลยแต่ว่าเป็นกิจกรรม
ค่ะ
ที่เด็กนักเรียนทุกระดับชั้นต้องได้ทำใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่งแต่ละระดับชั้นก็จะมีแตกต่างกันไปอย่างนั้นเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะรด.ก็ส่วนหนึ่งที่ต้องบังคับอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
ลูกเสืออะไรต่างๆแล้วก็งานจิตอาสาก็จะอยู่ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหมด
ใช่ ก็อยู่ด้วยค่ะ
อ๋อ ถามเด็กๆดีกว่านะคะม.6 นนทกรเล่าให้ฟังหน่อยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของชั้นม.6
ครับผม
นี่ส่วนใหญ่เป็นอะไรคะ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองครับมีทั้ง
ค่ะ
การสอนคุณธรรมให้กับเด็ก
อืม
การรักษาความสะอาด แล้วก็การ ประหยัดการใช้ของให้คุ้มค่า
ค่ะ
ครับผม
สิ่งเหล่านี้เป็นกิจกรรมนี้เรารวมกันทำตอนไหนกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์หรือว่าแบ่งเป็นช่วงวิชาหรือช่วงคาบเรียนเหมือนเราเรียนหนังสือไหม
อันนี้แบ่งครับแบ่งสัปดาห์หนึ่งจะมีคาบหนึ่งที่เป็นคาบที่
ค่ะ
ไว้ทำกิจกรรมพวกเนี้ยครับ
อา
ครับผมในแต่ละอาทิตย์
ค่ะส่วนใหญ่เป็นวันไหนคะ
จะเป็นวันพฤหัสครับช่วงกลางวัน
ค่ะ ค่ะและกิจกรรมแบบนี้คือเป็นกิจกรรมที่เราทำในโรงเรียนใช่ไหม
ครับผม
มีส่วนไหนที่ออกไปข้างนอกบ้างไหมคะ
มีครับพวกเป็นจิตอาสากวาดชุมชนเก็บขยะในวัดอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม โอ้โฮถนัดเลยใช่ไหมคะ
<chuckles> ครับผม
ขอให้วัดเรียกขอให้ชุมชนเรียกหรือว่าจริงๆเรามีตารางอยู่แล้วว่าปีการศึกษาหนึ่งหรือว่าเทอมหนึ่งเราจะต้องออกไปข้างนอก
ใช่ครับจะมีในแต่ละห้องเนี่ยจะมีใบใบหนึ่งเป็นใบกิจกรรมที่จะให้ทำอาสาในแต่ละห้องเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็จะเขียนว่าเราจะไปทำอะไร แล้วเราเมื่อถึงชั่วโมงนั้นเราก็จะปล่อยให้นักเรียนออกข้างนอกไปทำกิจกรรมที่เราเขียนไป
อืม
ครับผม
แล้วส่วนใหญ่ก็คือตั้งอกตั้งใจทำกันเป็นอย่างดีเหมือนที่คุณครูบอกไหมคะมาเป็นโอ้โฮมาจากข้างในใจเราเลยเนี่ยหรือว่า โดนบังคับ
อันนี้ทำให้เด็กคิดแล้วก็ทำเองครับเป็นสิ่งที่เด็กอยากทำ
อืม ค่ะแล้วกิจกรรมแบบนี้คือรวมกันไหมม.4 5 6 1 2 3หรือว่ารวมทุกระดับชั้นไหมหรือแยกกัน
แยกกันไปทำครับ
ม.6 ก็ทำอย่างหนึ่งม.5
ครับผม
ก็ทำอย่างหนึ่ง งั้นถามม.5 บ้างน้องโบกัญญารัตน์ม .5 ทำอะไรกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเกี่ยวกับเหมือนพวกพี่ม.6 อะค่ะเพราะเป็นม.ปลายเหมือนกันเป็นเกี่ยวกับงานจิตอาสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ที่โบเคยทำแล้วรู้สึกว่ากิจกรรมนี้มันดีจังเลยมันให้คุณค่าทางจิตใจเราจังเลยเนี่ยมีอะไรบ้าง
คุณค่าทางจิตใจมีทุกอย่างค่ะแต่ที่ประทับใจก็คือพี่ไปเป็นมัคคุเทศก์
อืม
ที่ออกไปออกเกี่ยวกับพูดถึงโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร์นะคะ
ค่ะอันนี้คือเป็นมัคคุเทศก์ที่ไหน
ที่ Impact ค่ะ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
อ๋อค่ะเป็นงานแฟร์อย่างหนึ่งแล้วก็มีนิทรรศการเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็มีเด็กนักเรียนของโรงเรียนมัธยมวัดดาวคนองไปเป็นมัคคุเทศก์นำชมบูธนั้นบูธนี้นิทรรศการใช่อันนี้ก็คือก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ด้วยตอนนั้นโบไปกันกี่คน
ก็จะแบ่งวันกันไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็วันหนึ่งไปว่า4คนหรือ5คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ซึ่ง ไปเนี่ยไปเป็นมัคคุเทศก์ก็ต้องเข้าใจใช่ไหมคะต้องอธิบายได้
ใช่ ใช่ค่ะอธิบาย
ถึงเรื่องในหลวงรัชกาลที่9
ค่ะ
อย่างเช่นอะไรโบสมมุติคนเข้ามาถึงปุ๊บบอกว่านี่คือบูธอะไรและเป็นพระราชกรณียกิจโบจะอธิบายยังไงว่าในหลวงทรงงานยังไง
ค่ะก็เข้าไปก่อนเข้าไปในบูธก่อนแล้วก็ไปดูอ่านก่อนคือเหมือนกับรู้อยู่แล้วว่ามีอันนี้แต่เรายังอาจจะยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะก็ไปนั่งอ่านนั่งอะไรก่อน ก็เหมือนกับว่าพอไปอ่านเสร็จปุ๊บพอ มีคนเดินเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะก็ไปบอกเขาว่าโครงการนี้เป็นอย่างงี้อย่างงี้นะคะเขาก็บางคนก็เหมือนกับว่าอ้าวเหรอเป็นงี้เหรอมีด้วยเหรออะไรเขาก็ไม่รู้ค่ะเหมือนกับเราก็
อืม ค่ะ
เอาความรู้ที่เรามีค่ะไปถ่ายทอดให้เขาเขาโตกว่าแต่บางทีเขาก็ไม่รู้เราเป็นเด็กที่ยังมีความรู้ตรงนี้อยู่ก็ไปเผยแพร่ให้เขา
ค่ะ อืมเยี่ยมมากเลยค่ะโบพอไปเป็นมัคคุเทศก์แบบนี้ยิ่งทำให้เราต้องอ่านและต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องในหลวงรัชกาลที่9จนเข้าใจ
ใช่ค่ะ
เข้าใจมากพอที่จะอธิบายให้คนอื่นได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เล่าให้คนอื่นฟังได้ด้วยโอ้เยี่ยมมากๆเลยนะคะน้องสาวน้องสาวค่ะทำอะไรบ้างม.4
ใช่ค่ะ
ก็ อย่างเช่นช่วยรณรงค์ประหยัดไฟ ไปช่วย คุณน้าคุณอา อะไรแบบเนี้ยค่ะทำกับข้าวเลี้ยงเด็กม.1แบบเนี้ยค่ะ
เออก็แต่ละชั้นก็มีกิจกรรมที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
น้องน้องสาวมีความสุขขนาดไหนเวลาถึงชั่วโมงนี้
ก็มีความสุขค่ะก็ได้ช่วยให้น้องๆได้กินข้าวกลางวันแบบเนี้ยค่ะช่วยประหยัดไฟให้โรงเรียน
น่ารักมาก น่ารักมาก คือเท่านี้เนี่ยมันก็ให้คุณค่าทางจิตใจนะคะ แล้วเขาก็จะปลูกฝังพอโตขึ้นเขาก็จะอาจจะต่อยอดไปเองว่าอยากจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไป เริ่มจากมีไปดูแลให้น้องกินข้าวก่อนเนี่ยนี่ก็ง่ายที่สุดเลยนะเอาละค่ะมาฟังทางนี้บ้างน้องเอิญกับน้องบี หลังจากที่ รัชกาลที่9เสด็จสวรรคตหลังจากนั้นเรามีกิจกรรมอะไรเพื่อที่จะสะท้อนเรื่องนี้โดยตรงไหม
มีค่ะริบบิ้นนะคะมาแจกริบบิ้นเข็มกลัดอะค่ะมา
อืม ค่ะ
แจกคนที่ท้องสนามหลวงอะค่ะแล้วก็จะมีพี่ๆนะคะในโรงเรียนนะคะร่วมกับชุมชนค่ะทำอาหาร มาแจกที่ท้องสนามหลวงเหมือนกันค่ะใช่ค่ะแล้ว
อ้อ
ส่วนนักเรียนนะคะก็มาเดินเก็บขยะตามพื้นที่ท้องสนามหลวงค่ะเพื่อ่
นีๆ
รักษาความสะอาดด้วยค่ะ
ค่ะนี่ใช่ไหมวันที่ไปแจกริบบิ้นดำ
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ท้องสนามหลวง
ใช่ค่ะ
แล้วบีทำกับเขาด้วยไหม
อันนี้หนูไม่ได้ไปทำค่ะใช่
ค่ะ ค่ะแต่ว่าก็เป็นผลงานของโรงเรียนที่เราภูมิใจมากทำริบบิ้นดำไปแจกประชาชนที่ท้องสนามหลวงทำอาหาร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
ไปเลี้ยงประชาชนที่สนามหลวงเท่านี้ก็คือหลังจากเสด็จสวรรคต
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นมีอะไรอีกคะ
ค่ะ
น้องบี
แล้วก็ เรานะคะก็ยังได้ไปเผยไปทำ เขาเรียกว่าไงแบบว่าประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆอะค่ะรู้เรื่องโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอะค่ะตามชั้นเรียนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่เพราะว่าน้องๆบางส่วนเด็กเยาวชนรุ่นใหม่นะคะก็ยังจะไม่ค่อยทราบถึงพระราชกรณียกิจเท่าไรค่ะใช่ว่า
อืม อืม
มีความสำคัญอย่างไรมีความเป็นมาอย่างไรค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างตัวน้องบีเองโครงการอะไรของในหลวงรัชกาลที่9ที่บีรู้สึกประทับใจหรือว่าพอรู้เรื่องนี้อ่านเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าอื้อฮือนี่เลยอยากจะบอกต่อน้องเด็กๆรุ่นต่อๆไปจังเลย
ค่ะ ก็ของหนูนะหนูก็ชอบโครงการแพทย์เคลื่อนที่
อืม
ใช่เพราะว่า ท่านพระองค์ ในหลวงนะคะรัชกาลที่9ทรงตรัสไว้ว่า ประเทศชาติอะจะพัฒนาได้ต้องสุขภาพของประชาชนมาก่อนอย่างแรกใช่ค่ะคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะประเทศชาติก็จะแข็งแรงตามด้วยค่ะ
ก็เลยชอบโครงการ
ใช่
ที่เกี่ยวกับแพทย์เคลื่อนที่ของพระองค์ท่าน
ใช่ค่ะ
นี่ก็แค่ส่วนเดียวนะที่พระองค์ท่านทรงงานนะคะน้องเอิญล่ะคะโครงการอะไรที่น้องเอิญรู้สึกภูมิใจที่ได้อยู่ใต้ร่มพระบารมีพระองค์ท่านเหลือเกิน
ใช่
น่าจะเป็นโรงเรียนคุณธรรมค่ะเพราะว่ามีโรงเรียนหนูเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยเป็นโรงเรียนที่ มีพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นของในหลวงค่ะ
ค่ะ
ค่ะหนูได้เข้าไปอยู่ในโครงการนี้แล้วก็เด็กในโรงเรียนส่วนมากก็จะมีแบบว่าเป็นจิตอาสาประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะนี่เลยทำให้ยึดโยงกับพวกเราที่เรียนอยู่ในปัจจุบันด้วย
ใช่ค่ะ
กลับมาถามครูจินตนา
ค่ะ
โรงเรียนคุณธรรมช่วยขยายความนิดนึงค่ะ
โรงเรียนคุณธรรมก็คือ <coughs> โรงเรียนที่เน้นให้เด็กเนี่ยทำ พัฒนาเด็กในด้านคุณความดี ให้เด็กเน้นทางด้านนี้
ค่ะ
โดยให้เด็กเนี่ยพัฒนาเกี่ยวกับโครงการคือสร้างโครงการขึ้นมาของตัวเอง
อืม
นะคะของให้เด็กเป็นผู้คิดและดำเนินกิจกรรมด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมที่สร้างก็จะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้กระจายความดีออกไปค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้
นี่คือกี่ปีแล้วคะที่เป็น โครงการโรงเรียนคุณธรรม
โรงเรียนเพิ่งจะเข้าร่วมได้ประมาณ3 ปี
3 ปีค่ะ
3 ปีค่ะ
ประมาณ 3 ปี
ค่ะ
เข้าร่วมนี่คือเข้าร่วมยังไงแล้วก็มีใครติดตามกำกับดูแลหรือว่าเราต้องทำงานร่วมกับโรงเรียนอื่นๆหรือว่าองค์กรอื่นๆภายนอกเหรอคะครูอุไร
อันนี้เป็นของเราเนี่ยคือจากจุดเริ่มต้นคือโรงเรียนพื้นที่ส่วนหนึ่งจะตั้งอยู่ในที่ของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ที่ทรัพย์สิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะถูกเลือกเพราะว่าถ้าโรงเรียน ที่ตั้งอยู่ในที่เนี่ยเขาก็จะเอาโรงเรียนพวกนี้ให้เป็นตัวนำร่องไปก่อน
เป็นหลักก่อนอา ค่ะ
แล้วก็ไป นำคุณครูไปอบรม
ค่ะ
เข้าร่วมให้รู้ว่าโรงเรียนคุณธรรมของมูลนิธิยุวสถิรคุณนะคะ
อืม
ดูแลตรงนี้แล้วก็จะมีการมาติดตาม
ค่ะ
นะคะอย่างเช่นคุณครูจินตนาพูดเรื่องโครงงานคุณธรรมก็จะมีว่าโรงเรียนได้ขับเคลื่อนเกี่ยวกับโครงงานคุณธรรมให้เด็กทำโครงงานอะไรบ้างเกี่ยวกับคุณธรรมให้เด็กนักเรียนคิดแล้วเราทำแล้วมีผลยังไงค่ะ
อืม
มีเจ้าหน้าที่มาติดตามอะค่ะ
น่าสนใจมากๆค่ะ3ปีที่ผ่านมามีโครงการอะไรเด่นๆภายใต้โครงการโรงเรียนคุณธรรมบ้างอะคะครูอุไร
มีหลายโครงการนะคะที่โรงเรียนทำอย่างเช่น
มัน ตอนนี้ก็ทำเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงอันหนึ่งที่เราทำแล้วก็
อืม
โรงเรียนได้ผ่าน โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงไปแล้วจริง
อืม
คือให้น้อมนำ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็โรงเรียนก็ริเริ่มทำให้เด็กทำโครงงานเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เอาผลงานในนี้
ค่ะ
มาเสนออย่างเช่นการปลูกผัก
อืม ค่ะ
ค่ะในโรงเรียน
อืม
แล้วก็เอาผักส่วนหนึ่งเนี่ยที่ปลูกเนี่ยเอาไปเป็นโครงการอาหารกลางวันที่ณัช
ประหยัดไฟ
นี่เออ
ยาได้พูดนะคะว่าเรามีโครงการอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนม .1 ให้เขาทานฟรีเพราะฉะนั้นผักส่วนหนึ่งที่เอามาประกอบอาหารก็คือมาจากโครงการเศรษฐกิจพอเพียงที่ปลูกในโรงเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โฮทำอะไรตั้งเยอะมากเลยนะคะค่อยๆคุยค่อยๆคุยปรากฏว่าโครงการเยอะมากที่อยู่ในโรงเรียนมัธยมวัดดาวคนอง
อืม
คือ น้องเคเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
โครงการคุณธรรมที่ครูกับน้องพูดถึงเนี่ย เราอยู่ในส่วนที่เคยทำโครงงานอะไรต่างๆด้วยไหม
เคยครับ
อะไรบ้างเล่าให้พี่หนิงฟัง
ก็มีการประกวดโรงเรียนในการวางระบบในโรงเรียนให้นักเรียนเป็นคนจัดการนะครับ
อืม
แบ่งเป็นหน้าที่ว่าหน้าที่ฝั่งนี้คือใคร อันนี้เช่นทำความสะอาดแต่ละชั้นก็จะมี การทำความสะอาดแต่ละชั้นเป็นของตัวเองว่าบริเวณตรงไหน
อืม
ห้องนี้ทำตรงไหนอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือให้รู้จักหน้าที่
ใช่ครับ
ของเด็กนักเรียน
ครับผม
แล้วก็ใครเป็นคนทำตรงนี้มีแบบระบบประธานนักเรียนหรืออะไรต่างๆหรือคนที่ทำกิจกรรมตรงนี้
ทางคณะกรรมการนักเรียนนะครับจะส่ง
อา
กระจายงานไปตามห้องซึ่งแต่ละห้องเนี่ยคนรับงานก็คือหัวหน้าห้องครับ
ค่ะ
หัวหน้าห้องก็จะเอาไป แจกจ่ายให้กับคนในห้องครับ
ก็เอาไปบริหารจัดการกันเองในแต่ละห้องแล้วก็รวมกันเป็นระบบบริหาร
ครับผม
ย่อยๆอยู่ในโรงเรียนอย่างงี้
ครับ
ค่ะส่วนโครงงานคุณธรรมอะไรต่างๆก็ไหนมีใครเล่าได้อีกบ้างใครมีส่วนร่วมอยู่ในโครงงานคุณธรรมที่ว่านี้บ้าง
ใช่ค่ะ ก็ของหนูนะคะ
ค่ะ
ของหนูก็เป็น เหมือนหนูเป็นเด็กที่เคยไปเข้าค่ายของมูลนิธิสยามอารยะอะค่ะ
อาดีจัง
ค่ะแล้วก็นำมูลนิธินี้เข้ามาในโรงเรียนโดยการจัดค่ายพัฒนาศักยภาพ
อืม
ที่ร่วมกับมูลนิธิสยามอารยะด้วย
ค่ะ
คือสยามอารยะนะคะที่จะแปลง่ายๆคือความเจริญแล้วอะค่ะ
ค่ะ
คือเหมือนที่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เคยพูดไว้ค่ะว่า ต่อให้ประเทศไทยมี คนเก่งเยอะแต่ไม่มีคนดีประเทศชาติก็ไม่เจริญค่ะ
อืม
ก็เลย คิดว่าอยากจะสร้างค่ายนี้ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมคุณธรรมให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียน
อืม
ให้เป็นคนดี
ค่ะ
มากกว่าคนเก่ง
ค่ะ แล้วยังไงต่อเรามาสร้างเป็นกิจกรรมทำค่ายอะไรยังไงในโรงเรียนคะ
ใช่ค่ะจัดเป็นค่ายขึ้นมาค่ะเป็นและเอาขอความร่วมมือจากมูลนิธิสยามอารยะค่ะ
ค่ะ
เข้ามาช่วยในเรื่องนี้เรื่องการเป็นอบรมเรื่องสตาฟอะไรอย่างงี้ค่ะพี่เขาก็จะเข้ามาช่วย
อืม
ก็สนุกสนานกันไป
สนุกสนานและผลที่ได้เป็นยังไงคะ
ค่ะก็ผลที่ได้นะคะน้องเขารู้สึก เขาเหมือนกับที่ค่ายในค่ายค่ะเขาจะให้คิดโครงการของตัวเองมาว่าอยากทำอะไรว่า
ค่ะ อืม
อายุความชอบของตัวเองคืออะไรและถ้าอยากไปช่วยคนอื่นน่ะน้องจะทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
แล้วพอจบค่ายใช่ไหมเนาะก็มีน้องมาคุยกับหนูว่าเออเนี่ยพี่อยากทำอันนี้นะเหมือนกับว่าน้องเขามีความสามารถการเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องบอกว่าพี่อยากออกไปเปิดหมวกและเอาเงินที่ได้เนี่ยค่ะออกไปช่วยคนที่เป็นเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยน้องก็มาคุยกันอยู่ว่าเอออยากทำนี้นะเหมือนน้องเขาตระหนักถึง
อืม ค่ะค่ะ
คุณธรรมมากขึ้นนะคะว่าคือน้องเขามีกำลังกายอยู่เงี้ยมีกำลังกายกำลังใจก็อยากเอาสิ่งที่น้องเขามีค่ะออกไปช่วยเหลือคนอื่นบ้าง
อืม รู้จักการให้และการแบ่งปัน
ใช่ค่ะ
มากขึ้นมีน้องๆอย่างนี้เยอะไหมในโรงเรียน
ก็เยอะค่ะ
เยอะเหมือนกันโบเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่เป็นนักเรียนจิตอาสาที่ทำกิจกรรมอะไรต่างๆมามากมายนะคะน่าภูมิใจก็
ใช่ค่ะ
พักกันสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาฟังความรู้สึกของเด็กๆแล้วก็สิ่งที่อยากจะสะท้อนถึงว่าโรงเรียนหรือคุณครูหรือว่าเด็กนักเรียนทั่วทั้งประเทศเราสามารถที่จะน้อมนำอะไรจากในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปฏิบัติทั้งในโรงเรียนแล้วก็ในชีวิตของพวกเราได้บ้างสักครู่กลับมาค่ะ กลับมาช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับ saisawan Khayanying ชุดพิเศษข้าพระบาทนะคะเราได้เห็นสิ่งที่ทั้งคุณครูแล้วก็เด็กๆได้คิดได้ทำมาก่อนหน้านี้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมที่สะท้อนจิตสำนึกสาธารณะหรือว่าจิตอาสาตอนนี้เป็นกระแส ไปทั่วทั้งประเทศไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้ค่ะถึงเรื่องของการให้การแบ่งปัน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งสะท้อนออกมาจากกิจกรรมที่เราออกไปทำช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนนี่ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งที่ถือได้ว่าเราได้ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะแต่ว่าสุดแท้แต่ว่าแต่ละโรงเรียนหรือในระดับบุคคลหรือน้องๆเยาวชนแต่ละคนที่ดูรายการอยู่จะต่อยอดจะสืบสานคำพ่อสอนออกเป็นอะไรก็ตามก็ล้วนแล้วแต่เป็นมงคลชีวิตทั้งสิ้นเลยนะคะในส่วนของโรงเรียนมัธยมวัดดาวคนองคุณครูอุไรมีแนวทางที่ นอกจากกิจกรรมที่จะรำลึกหรือแสดงความอาลัยพระองค์ท่านแล้ว
ค่ะ
มีแนวทางที่ทางโรงเรียนจะสืบสานในเรื่องของรัชกาลที่ 9 ต่อไปในโรงเรียนยังไงบ้างไหมคะ
ก็คิดว่านะคะว่าก็จะจัดให้มี
ค่ะ
ชุมนุมหรือโครงการที่เกี่ยวกับน้อมนำพระราชดำรัสหรือแล้วก็การทรงงานของพระองค์เนี่ย
อืม ค่ะ
ไปอยู่ในกิจกรรมชุมนุมต่างๆ
ค่ะ
ค่ะของโรงเรียนค่ะ
ให้ชัดเจนขึ้น
หาให้ชัดเจนขึ้นค่ะ
แล้วเด็กๆก็จะได้เดินตามคำพ่อสอนแบบมีแนวทางนะคะ
ค่ะ
อาจจะเกี่ยวกับคะแนนหรือไม่เกี่ยวกับคะแนนแต่ว่าคือจริงๆมันล้วนแล้วแต่เป็นมงคลแก่ชีวิตนะคะแล้วมันก็ตรงกับเรื่องของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วยนะคะ ถามน้องๆดีกว่า เท่าที่เราได้เรียนรู้เราได้ติดตามและศึกษาพระราชประวัติพระราชกรณียกิจหรือสิ่งที่พระองค์ท่านทรงสอนไว้มากมายโดยเฉพาะหลังเสด็จสวรรคตยิ่งมีสารคดีมีรายการพิเศษมีต่างๆให้เราได้ติดตามมากกว่าเดิมอีกเนี่ยนะคะแต่ละคนนึกถึงในหลวงและอยากจะน้อมนำในหลวงรัชกาลที่9มาเป็นแบบอย่างอะไรกับตัวเราบ้าง
ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพระองค์อะค่ะ
อืม
คือท่านเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อประชาชนมาก
ค่ะ
หนูก็อยากเป็นคนหนึ่งที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คือตัวเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ก็ยังพอมีกำลังแรงกายแรงใจอยู่ ก็อยากเอา แรงที่ตัวเองมีอยู่อะไปช่วยคนอื่นต่อ
อืม
ก็ยังเป็นนักเรียนจิตอาสาอย่างนี้ต่อ
อืม
ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับจิตอาสาก็อยากจะทำอยู่เรื่อยๆ
อืม
เพราะอย่างน้อยเราก็ได้สามารถช่วยคนอื่นได้
ค่ะ อย่างน้อยการเป็นจิตอาสานี่ก็เป็นเบื้องต้นเลยนะคะในการทำสิ่งที่มันใหญ่ขึ้นตามกำลังของเราที่เราก็จะโตขึ้นทุกๆวันด้วยนะคะน้องโบน้องสาว
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยากจะน้อมนำอะไรในสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่9ทรงสอนหรือว่าตอนนี้เราพูดกันว่าคำพ่อสอนคำพ่อสอนคือพ่อของแผ่นดินเนี่ยสอนอะไรเราบ้างแล้วเราอยากจะทำตามในเรื่องไหนบ้าง
เรื่องของความมีเมตตาค่ะ
อืม
ต่อสัตว์ที่พระองค์ทรงช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ
ตามที่พระองค์ทรงช่วยเหลือสุนัขหรือแมวที่ตกทุกข์ได้ยากค่ะ
ค่ะทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องนี้
ค่ะ
ที่ประทับใจหนูและอยากจะทำด้วย น้องเค นึกถึงในหลวงรัชกาลที่9นึกถึงในด้านไหนก่อน
การให้เกียรติครับ
อืม
พระองค์เป็นคนที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือมียศหรือมีชื่อเสียงยังไงก็ตาม พระองค์ให้เกียรติเขาก่อน
อืม
พระองค์ไม่สนว่าคุณจะมาจากไหน พระองค์ปฏิบัติกับทุกคนเหมือนกัน
ค่ะอืม
ครับผม ซึ่งผมก็อยากจะทำแบบนั้นเหมือนพระองค์
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นยังคนยังไง แต่ผมก็อยากจะปฏิบัติตัวให้
ค่ะ
คุณรู้ว่าคุณมีคุณค่า คุณดีอะไรแบบนี้ครับ
อืมค่ะให้เกียรติแล้วก็นอบน้อมถ่อมตนนะคะซึ่งเราเห็นจากภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่เราจำติดตาคือว่าเวลาเสด็จพระดำเนินไปที่ไหนแล้วมีประชาชนมาเฝ้าทูลละอองพระบาทจะทรงน้อมพระองค์ลงมาแทบ
ครับผม
จะถึงตัวของ พระสกนิกรของพระองค์ท่านลงมาน้อมให้ต่ำที่สุดทั้งๆที่เป็นผู้ที่อยู่ที่สูงที่สุดด้วยซ้ำใช่ไหมคะนี่คือตัวอย่างที่เคประทับใจแล้วก็อยากจะให้เกียรติผู้อื่นนอบน้อมนะคะมาน้องเอิญนึกถึงในหลวงรัชกาลที่9น้องเอิญนึกถึงแบบอย่างในด้านไหนของพระองค์ท่านคะ
ครับผม
เรื่องความพอเพียงค่ะความประหยัดของพระองค์ท่านค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะว่า โดยส่วนตัวหนูก็เป็นคนที่ใช้เงินเปลืองมากๆคนหนึ่ง
อืม
แต่ทีนี้ <chuckles>
อืม
ก็เวลาได้ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกกับทางโรงเรียนใช่ไหมคะก็จะเห็นแบบว่าพระองค์ท่านเนี่ยเอาเรื่องของความพอเพียงเนี่ยมาร่วมใช้อะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยแบบ
อืม ค่ะ
เออ
คิดได้
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้เราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แล้วเพราะแม้แต่กระทั่งพระมหากษัตริย์ยังทรงประหยัดทรงพอเพียงให้เป็นตัวอย่างเรา
แบบ ค่ะ
ใช่ไหม แล้วทำได้บ้างหรือยังคะเอิญ
<chuckles>
หรือว่าอยู่ในจุดเริ่มต้นแล้ว
ก็ ประมาณนั้นค่ะเพราะว่าก็มีแบบว่าเริ่มประหยัดบ้างแบบ
ค่ะ อืม
เวลาส่วนมากจะหมดไปกับเรื่องของกินช่วงนี้ก็จะแบบว่า น้อยๆลง <chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
ฟุ่มเฟือยน้อยลง
ใช่ค่ะประมาณ
เวลานึกถึงพระองค์ท่านแล้วประหยัดมากขึ้นฟุ่มเฟือยน้อยลงนี่ก็มาถูกทางแล้วนะคะพระองค์ท่านทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องนี้ชัดเจนเหลือเกินตั้งแต่ตัวอย่างภาพหลอดยาสีพระทนอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ดินสออย่างนี้เป็นต้น รองพระบาทหรือว่าฉลองพระบาทนะคะซ่อมแล้วซ่อมอีกนี่เป็นต้นพวกเรานี่โอ้โหเป็นไงคะ ขาดปุ๊บทิ้งเลย เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่คือแบบอย่างที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนจริงๆปิดท้ายที่น้องบีค่ะ
เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนค่ะ
อืม
ค่ะคือว่าก็จะช่วยเหลือคนอื่นนะคะแบบกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามเข้าร่วมแบบช่วยเหลือคุณครูช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะ
อืม ค่ะ
ใช่ ค่ะคือแบบว่าทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
กิจกรรมใดที่มีประโยชน์แก่ส่วนรวมเราก็จะยินดีเป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมนั้น
ใช่ ใช่
น่ารักมากๆเลยเราเห็นสิ่งที่น้องๆแสดงออกมานะคะก็เป็นนักเรียนจิตอาสาอย่างแท้จริงแล้วก็หวังว่าทางโรงเรียนก็คงจะขับเคลื่อนในเรื่องของโครงการเกี่ยวกับจิตอาสาโครงการโรงเรียนคุณธรรมโครงการทำตาม คำพ่อสอนหรือว่าดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ต่อไปนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณครูอุไรครูจินตนาขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณค่ะและเราทั้งหมดลากันไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะกับแนวทางแล้วก็สิ่งที่น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณด้วยการสานต่อคำพ่อสอนภายในโรงเรียนค่ะโรงเรียนใดที่ชมรายการอยู่แล้วก็มีโครงการดีๆในการสานต่อคำพ่อสอนติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์และวิธีคิดกันร่วมกันได้ทั่วทั้งประเทศเลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ